จุอันมา พาไปเบิ่งสาตีไม่ยิ่งเป็นสองสาเป็นสี่ได้ตี42
ค่ะโอ้บังหันได้42เนาะปู่ ปู่ร้อยงวดเนาะค่ะสมคำล่ำลือ
แม่นเนี่ย ยังว่าถือเขาเอาบ่เป็นกันยังว่า
เนาะปู่ซื้อตัวใดซั่นค่ะ
กูก็ซื้อ42ตัวเดียวนะอันร้อยหนึ่งนี่
โอ้
แต่บ่กลับแหม
บ่กลับ
เรามีเงินร้อยเดียวโอ้ยเงินมันสินซ้ำเดียว
เสียดายค่ะ ฝันบ่ปู่
<laughs> ฝันแต่ยังว่าฝันว่า อันผู้หญิงสองคนมาพาไปเบิ่งสา อยู่กลางวัดนี่นะสางามงาม ก็เลยเป็นง่วงมาทางหลังแบบบ่เห็นคน เอ้า ก็เลยคิดว่าตีไม่ยิ่งเป็นสองสาเป็นสี่ก็ได้ตี42ที่มันสามารถเลยไปซื้อ
อืม
42ตัวเดียวได้ลอยถึงข้างบนคนนี้บอกเขาข้างบนว่าหมดเนี้ย
นั่น
โอ้ย วาสนามีแต่กำบังว่ะ
งวดนี้เอาไหมปู่
งวดนี้ฝันแต่สองมือขึ้นหลังหมดแล้ววะ
ค่ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าเนี่ยว่าจะทำบุญหาผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าทางไหนปู่
ว่าจะทำบุญเงินกฐินหาผู้เฒ่าจะฝันเห็นผู้เฒ่าจังวะ
ค่ะ
ว่าทำบุญกฐินเนี่ยปักแล้วล่ะกฐินก็ปักเรียบร้อยแล้วหมอลำก็จ้างแล้ว
อืม
มีแต่จีหอดออกพรรษาแล้ว3 มื้อกับแม่นเลย ฝันเกี่ยวเราแล้วจะมารับประกอบบุญบ่เพราะว่า
ค่ะปู่สิเป็นบุญมื้อใดก็ค่ะปู่
บุญนี่ออกพรรษาแล้ว3 มื้อ
ค่ะ
หมอลำก็จ้างแล้วหมอลำซิ่งละจ้างหมอลำซิ่งละ
โอ้ได้จ้างหมอลำซิ่ง
จ้างหมอลำโอ้หมอลำ50,000กว่าหมดเนี่ย
โอ้จนว่าได้จ้างหมอลำเนาะ2442
หมอลำซิ่ง 50,000กว่า ก็หัน2442เดี๋ยววันนี้ว่าดี ซื้อ เลขบ้านเลขที่เราไหม
โอ้ฝันบ่ค่ะปู่
ฝันเกี่ยวผู้เฒ่าไหม
ค่ะ
ผู้ที่ทับบุญหานี่ละ บ้านเลขที่เรา37ไหม
อืม 37
ว่าที่ซื้อตัวเดียวดีละ
ค่ะ
คือว่าเนี่ยบ่มันนั่นเนี่ยคือว่าที่ซื้อตัวนี้ละ เพราะว่าฝันเกี่ยวผู้เฒ่าบ่ฝันเห็นเราละว่าจ่าว่าปักกฐินแล้วทำบุญหาก็ยังฝันเห็นแต่เนี่ย
บัดนี้อายุเพิ่นเท่าใดค่ะผู้เฒ่า
มัน80กว่าบ่เราตาย80เท่าไหร่82 83นี่แหละ
อืม82 83เนาะ
เขาก็บ่ได้เบิ่ง จบเกิด
ค่ะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละคือ80กว่านี่แหละ82หรือ83นี่แหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกเราก็ยอมบ้านเลขที่เพราะว่า เราว่า เรามาพาเขาไปเยี่ยมนะ
บ้านเลขที่เท่าใดก็ค่ะปู่
บ้านเลขที่37
อืม
แล้วพาไปเฮียนมาไปเฮียนหลังที่เฮ็ดบุญนี่ล่ะ
ค่ะ สิออกบ้านเลขที่บ่จัก
แต่สิพาไปเฮียนไปเฮียนมานะ
บ่ทันได้เฮ็ดแม่นบ่ค่ะปู่เนี่ย
นี่เราสิมาบอก ฮะ
กำลังสิเฮ็ดแม่นบ่จ้า
นี่ละปักแล้วปักกฐินปีนี้ละ
โอ้
ปักเรียบร้อยแล้วหมอลำจ้างแล้ว
ค่ะ
งัวก็ซื้อมาเลี้ยงไว้แล้วหลานเคยเลี้ยงไว้
ค่ะ
อยู่ออกพรรษาแล้วก็นั่นเลยปักแล้ว
สิเฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ
นี่ตัวกฐิน
ค่ะ
นี่ตัวกฐิน เพราะว่าพ่อกับแม่สองคนเด็ก เป็นบุญให้มันแล้วซะว่าเขาจะว่าลูกหลานว่า ให้มันแล้วซะว่ากูมัน ไม่แล้วก็แล้วดอกมันหลายปีแล้ว7-8
ค่ะ
ปีแล้วท่าน
อืมปู่ร้อยงวดสายยาปู่นี่บ่หลุดจักงวดเนาะปู่
เงิน แม่นกับมันคันเราตีถือได้เด้
ค่ะมีผู้ถือนำบ่ล่ะค่ะ
บ่ได้บอกผู้ใดแล้วกับเพราะว่าเจ้าของซื้อเองนะ
อืม 4224
มันบอก มันบอกกับ งวดก้อนก็บอก ฟังว่าปรากฏเต้นขึ้นนั่นสากับปี 9091เขาเจ้า
ค่ะ
ถือน้ำอยู่แล้วแต่ว่าถือน้ำบ่ว่าไก่เนาะ
อืมบ่ทำบุญนำ
อย่างนี้แต่สิเอาอย่างเดียวเนาะบ่ยอมเสียสละเว้ย
ได้บ่บอกไผ
ก็เลยว่า บ่บอกดอกคาดบอกซะหรอกว่า คันมันถือก็ซื้อเอาเองก็ถือดอก
ค่ะ
เขาเดือดตัว
อืมค่ะ เฮ็ดเองฝันเองซื้อเอง
แม่น
บ่ได้ยากไผเนาะปู่เนาะ งวดนี้ตั้งใจสิซื้อ3773เนาะค่ะตัวเน้นๆค่ะ
ได้ แม่นสิซื้อตัวเดียวนี่แหละคือว่า เราฝันเห็นผู้เฒ่าไหม
คันแม่นเอฟ
เพราะว่าคือเราสิบ่เราสิเฮ็ดบุญเราสิได้กองบุญเราสิมา ให้โชคอีกบ่ให้มาให้โชคก็สิทำบุญเด้อบ่มีเงินเด้อนั่นน่ะ
ก็
บ่มีเงินทำบุญหาได้หมอลำก็จ้างแล้วลูกหลานก็จ้างแล้ว
ก็บ่แน่
งัวเขาก็ซื้อมาเลี้ยงไว้ให้สองตัว โอ้ยสูสิมาฆ่างัวใส่บุญกฐินนี่ก็น่าจะเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าโอ้ยเลี้ยงนี่ขายอยู่ทงดอกกูมันยังไม่อยากนำมันมา
ค่ะ
ยังต้องเขาแหละว่าเขาก็จะเฮ็ดเนาะ เพราะว่าคำนวณนี่ก็เฮ็ดบุญมันเปลี่ยงแง่อยู่ แต่แม่ตายพ่อตายก็เพิ่นงัวผู้ละตัวเนาะ ตัวละ7-8 หมื่นไหม งัวฝูใหญ่ สิก็สิเอางัวฝูละ
อืม
คือว่า นี่ละเอาฝันซ้ำนี่ละ แต่ว่ามัน ปกติซื้อตัวนี้แหละเขาคิดว่าปกติซื้อตัวนี้แหละเพราะว่าฝันเกี่ยวผู้เฒ่าเพราะฝันเกี่ยวรถโดน8
ค่ะ
ปี 9 ปีแล้วนะ ตั้งแต่เราตายไปเพราะฝันเกี่ยวเราเกี่ยวนะ แต่ว่าที่เฮ็ดบุญหาเด้อท่านมาเข้าฝันเด้อมาอีดีบัดนี้
อืมก็บ่แน่เนาะค่ะบ้านเลขที่
นี่แหละตัวนี้ละ ลองเชียงเบิ่ง
เม็ดเดียว3773ตัวเน้นแต่อายุเพิ่น82 83เนี่ยเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เราค่อยบ่ได้เบิ่งอะบ่ได้เบิ่งอันมือเกิดเรามาเกิดเพราะ2 24ใช่2 4นี่ล่ะ2 4 2มันจำบ่ได้คักนะต้องไปถามเล็กน้อยกันพวกเขาเจ้า
ค่ะ
บัตรประชาชนไว้
อืม ค่ะเดี๋ยวสิย้ำโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่เด้
<laughs> เข้าทุกงวดปู่ร้อยงวดนะคะ
มันอยู่ในห้อง
แต่ว่าเล่นให้เป็นเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย นั่นล่ะกันถือว่าถือก็มันก็ดีใจนำ
จ้า
เนี่ย <laughs> มันบ่ถือเจ้าของก็สิซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
จ้าหรือว่าสิโทรถามก่อนก็ได้ 062-135-8910 เนาะใครที่จะร่วมบุญกับปู่
เออ เออเออเออ เออเออ
เดี๋ยวจิรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู่
เออแม่น แม่น
ค่ะอันนี้ฝันต่องวดเลยบ่ค่ะ
บ่ฝันมัน2-3คืนที่แล้วน่ะบ่จะจองว่าดอกเรียกออก
อืมเลขออกแล้วเนาะ
สุดเติบอยู่ เรียกว่าเรียกเติบอยู่
ค่ะ
คันฝันนั่นนี่มันได้เลขแหมก็จะว่ากันนะ
อื
คือจังฝันว่าเนี่ย
ม
ผู้หญิงมาพาไปเบิ่งศาลนั่นล่ะ
ค่ะ
ตีกันตีสี่ก็คือถือเลยว่าซี่นะ ผู้หญิงสองคนมันก็สองอยู่แล้วข้อยว่า
ค่ะ
สางก็เป็นสี่เหลี่ยมเนาะสาสี่เหลี่ยมมันก็ต้อง42ข้อยว่าข้อยก็เอาแต่42แล้ว ตีตัวว่าเป็นพันหาได้พันหนึ่งหัวฮ้อนได้ ออก2 4โอ้ยวาสนา
<laughs> ปู่ซื้อตัวใดซั่นค่ะ
ไปซื้อ42กันแล้ว
อ๋อเนาะ
100นะซื้อตัวเดียวของขบวนบอกเขาขบวนว่ามาเด้
ค่ะ
บ้านมันจังได้เลขมาออกกลับโอ้ย
ค่ะ
คันมันออก42ก็สิได้100อยู่
ส่วนมาก
ก็สิได้ 7,000
กับแม่นเนาะค่ะสำหรับเลขปู่
ก็สิได้7,000ก็สิบ่ขาดกระเป๋าแน่ซะเนาะ
ค่ะ
สุเดียวบ่เคยขาดกระเป๋าเด้ครับมันสิมีเงินมันเงินสิเบิดแน่ครับ
ถือเลขเนาะ
ฝันก็ซื้อเลยถือจังซี่เนี่ย
งวดนี้ล่ะค่ะปู่จัด 3773นี่จัดหนักเลยบ่จ้า
ว่าดู แม่น
จ้า
เป็นตะเลียนอยู่
เอาสอบจังตามเนาะปู่เนาะ
เรียนตัวนี้ละเรียนตัวนี้ละ37ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
เพราะว่า
แคนแคนเลยคือ3773
จริงๆแม่นกลับเอา
เป็น อ๋อเป็นบ้านเลขที่เนาะ
แต่ว่าข่อย บ่เคยกลับแต่ข่อยมีแต่มักตรงๆเลย
ค่ะ
กลับเอา อันนี้บ่มันกลับมันหันหลังใส่ข่อยก็หัน ข่อยก็สิเลี้ยวใจอยู่ข่อยสิเรียกแล้วเออเรียกว่ากลับมันแม่นบ่แม่นสิกำลังมาลำอยู่ ก่อนเลขออกก็กำลังลำอยู่
ค่ะ
ก็สิโทรไปหาพ่อใหญ่ๆอีกบ่ก็สิโทรไป
ก็
อยากอายเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ติด
ค่ะปู่ร้อยงวดเนาะค่ะเนาะแม่นจริงๆงวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ
โอ้ยกัน โทรไปว่า เจ้าโทรบ่ โอ้ยได้เงินแล้ว
งวดนี้เอาใหม่ละปู่
ว่าเดี๋ยวไหม
ค่ะเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวแล้วก็อยู่นี่นี่วนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ยวงนี้บ่ไปไสดอกเดี๋ยววันอีกซ้ำก็ยัง ฝันซ้ำอีกก็
<laughs>
มั่นใจแล้วก็จัง
จังคอยฟันเนาะค่ะ
ไม่ฟัน แต่ว่าข่อยมั่นใจว่ามันใจข่อยก็ซื้อตัวนี้ล่ะข่อยคิดว่า
อืม
ซื้อตัวนี้ตัวเดียวสิซื้อล่างสำเร็จบาดนี้
ค่ะ
บาดมันสิออกล่างนี่มันบ่ออกบนเด้บาดนี้
ค่ะ
มันฟันบนบาดนี้ฟันล่าง ก็เลข มันสิเอาตัวหนึงขึ้นเทิงมันสิเอาตัวหนึงลงไว้อะไรบ่เลย ผู้เฒ่าบ่เคยฝันเห็นผู้เฒ่าจักเที่ยนะ ไปเฮียนเฮากันว่าจังซี่ แต่ไปเฮียนพาไปเฮียนมานะ ไปเฮียนแล้วโอ้เฮียนก็มีแต่บ้านเลขที่37ซั่นตัวว่ะ
อืม ค่ะ37 หั้นแหล้วปู่คันว่าไปเรือนเรา
อันนั้น ไปเฮียนเฮา
ค่ะ เพราะว่าย้ายมาวัดนี้ก็หมานอยู่เดะเลขปู่ก็ได้หมานดู๋อยู่
มันอยู่แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น
ค่ะ
มันเอาบ่เป็น ว่ามันหันกันมัน อันเห็นโทรมาอยู่ข่อยบอกว่า